สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ วันนี้ก็กลับมาอยู่กับออมนะคะ ที่บริษัทฮอโต้อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็อยู่ที่บริษัทฮอโต้นะคะ สาขาที่1นั่นเองนะคะพี่ๆแล้ววันนี้ก็เอารถครอบครัวนะคะ มาให้พี่ๆได้รับชมกันนะคะ สำหรับคันนี้นะคะได้เป็น Isuzu Mux นะคะ เครื่อง 3.0 Ultimate นะคะ ปี 2021 นะ กับราคานะคะตั้งขาย 999,000 บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าเครดิตดีนะคะ ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ 17,000 บาทเท่านั้นค่ะ ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นเพียงแค่ 2.79% นะคะ ก่อนจะไปรับชมคลิปเต็มกันนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ กดสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะคะ พี่ๆขาเริ่มกันตั้งแต่ไฟหน้าเลยนะคะ คันนี้นะคะจะได้เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ มีไฟ daytime ให้นะคะ ไฟหรี่ไฟเลี้ยวอยู่ในโคมเดียวกันเลย ไฟตัดหมอกคู่หน้ามีมาให้พร้อมใช้งานเลย พร้อมเซ็นเซอร์ด้านหน้านะคะ ทั้งหมด 4 จุดกันเลยทีเดียวนะคะ ระบบความปลอดภัยนี่ครบเลยนะคะ กระจังด้านหน้าได้เป็นโครเมียมตัดกับตัวรถสีดำนะ สวยๆเลยนะคะ พี่ๆขานี่ ในส่วนของตัวล้อนะคะ คันนี้ก็จะได้เป็นล้อแม็กอลลอย two-tone ปัดหน้าเงาแบบนี้เลยนะคะ ขนาดยางจะอยู่ที่ 20 นิ้วนะคะนี่ดอกยางนะคะยังใช้งานได้อีกยาวๆเลย ซุ้มล้อด้านในนะคะ หัวน็อตนะไม่มีแกะมาแน่นอนกิฟด้านในไม่มีหลุดไม่มีหายนะคะนี่โครงสร้างเดิมเลย มีบันไดทางขึ้นมาให้แบบนี้เลยนะคะ กระจกมองข้างพับและปรับไฟฟ้านะ มีไฟเลี้ยวให้เรียบร้อยแล้วในตัวนะคะ ในส่วนของภายในคันนี้ก็จะได้เป็นโคลนสีดำนะคะ ตัวเบาะจะได้เป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้าคู่หน้านะคะ ตัวเบาะได้เป็นสีน้ำตาลนะ ตัวเบาะไม่มีรอยฉีกขาดเลยนะคะนี่ คอนโซลหน้านะคะ ไม่มีรอยแตกหรือว่าขีดข่วนเลย หัวน็อตนะคะ เดิมๆเลย ไม่มีถอดไม่มีแกะมาแน่นอนนะคะ นี่ลูกค้าดูหัวน็อตนะ เดิมๆเลย รอยแต้มสีเดิมโรงงานนี่อยู่ครบหมดเลยนะคะ โครงสร้างรถนะคะนี่ รอยเม็ดอาร์ตนะคะ เรียงกันสวยๆแบบนี้เลยนะนี่ รับประกันว่ารถไม่มีชนมาแน่นอนนะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาแน่นอนนะ ป้ายแดงนะคะ เปิดตัวไป1,500,000 1,579,000เลยนะคะ พอมาเป็นมือสองเหลือ 999,000 บาทนะคะพี่ๆกับเลขไมล์แค่ 90,000 กว่าโลนะคะ แล้วก็ หัวน็อตนะคะ เดิมๆเลย ไม่มีถอดไม่มีแกะมาแน่นอนนะคะ มาดูในส่วนของห้องผู้โดยสารกันบ้างนะคะ นี่ ห้องผู้โดยสารนะคะ พื้นที่ด้านหลังของเขาค่อนข้างกว้างเลยนะคะ ตัวเบาะนะคะได้เป็นเบาะหนังเช่นเดียวกันนะคะ ตัวเบาะไม่มีรอยฉีกขาดเลย มีปลั๊กชาร์จแบตมาให้แบบนี้นะ ใช้งานได้สะดวกสบายแน่นอนค่ะพี่ๆพื้นที่ด้านหลังค่อนข้างกว้างนะคะ นั่งสะดวกสบายไม่แออัดจนเกินไปนะคะ แล้วก็หัวน็อตนะคะ เดิมๆเลย ไม่มีถอดไม่มีแกะนะมีแอร์มาให้ด้วยนะตอนหลัง มีแอร์ตอนหลังมาให้แบบนี้ ความเย็นทั่วถึงแน่นอนนะคะ โครงสร้างนะเดิมๆเลย รอยเม็ดอาร์ตเดิมๆโรงงานนะคะ รับประกันว่ารถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีตีลังกามาแน่นอนนะคะ บอดี้ตัวรถนะคะเหลี่ยมสันตัวรถคมชัดแบบนี้เลย บอดี้ตัวรถเหลี่ยมสันคมชัดแบบนี้มา แน่นอนนะคะพี่ๆดูบอดี้ตัวรถนะ สวยๆแบบนี้นะ สีดำนะคะ สีพิเศษเลย ไฟท้ายนะคะคันนี้จะได้เป็นไฟท้ายแบบ LED มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ด้านหลังนะคะ2 4จุดเลย กล้องหลังติดตัวรถมีให้นะคะ กล้องหลังติดตัวรถมีให้นะคันนี้นะ ไฟเบรกดวงที่ 3 สปอยเลอร์หลังนะคะ เสากาดคีบฉลามนะ ในส่วนของห้องเก็บสัมภาระนะคะ ฝาท้ายนะใช้งานสะดวกสบายแน่นอนนะคะ ลูกค้า เพราะว่าเป็นฝาท้ายนะคะ ระบบไฟฟ้าแบบนี้เลยนะคะ นี่ห้องผู้โดยสารนะคะ พื้นที่ด้านหลังค่อนข้างกว้างนะ ตัวเบาะนะคะ อันนี้จะเป็นตัวอย่างที่เราพับเบาะให้ลูกค้าดูนะคะ ถ้าลูกค้าจะใช้สามารถดึงขึ้นมาได้แบบนี้เลยนะคะ นี่สวยๆแอร์ตอนหลังมีให้ครบทุกช่องเลย แอร์ตอนหลังมีให้ครบทุกช่องเลยนะคะ หัวน็อตเดิมๆเลย ไม่มีถอด ไม่มีแกะมาแน่นอนนะคะนี่ ทั้งสองฝั่งนะ โช้คนะคะ ใช้งานได้อีกยาวๆนะคะ พี่ๆนี่ใช้งานสะดวกสบายกดทีเดียวนะคะ ลูกค้ามันสามารถปิดให้เราอัตโนมัติเลยนะคะ นี่ใช้งานสะดวกสบายแน่นอนนะคะ เป็น เครื่อง 3,000 ด้วยนะคะ เป็นตัวขับ 4 ด้วยนะคะ ลูกค้า นี่ บอดี้ตัวรถฝั่งนี้นะคะเหลี่ยมสันตัวรถคมชัดเช่นเดียวกันนะ มี rack หลังคามาให้ด้วยนะคะ ด้านบนนะ มี rack หลังคามาให้ด้านบนแบบนี้เลย ในส่วนของห้องผู้โดยสารฝั่งนี้นะคะนี่ เบาะหนังนะคะ ไม่มีรอยฉีกขาดเลย ไม่มีรอยฉีกขาดเลยนะคะ หัวน็อตเดิมเลย ไม่มีถอดไม่มีแกะมาแน่นอนนะคะ มาดูในส่วนของออปชันฝั่งคนขับกันบ้างนะคะ มือเปิดเป็นแบบ Smart Entry เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ เริ่มกันที่แผงประตูเลย ขออนุญาตสตาร์ทรถให้พี่ๆทุกท่านได้รับชมกันเลยนะคะ กระจกนะคะ ปรับลงออโต้นะคะ บานคนขับนะ แล้วก็3บานหลังก็จะเป็นปรับแบบ manual นะคะ พวงมาลัยก็จะได้เป็นแบบ multifunction ควบคุมเครื่องเสียงนะคะ ผ่านตัวพวงมาลัยได้เลยนะ คันนี้มีเกียร์ Paddle Shift ให้ด้วยนะคะ เลขไมล์นะคะจะอยู่ที่ เลขไมล์คันนี้ก็จะอยู่ที่ ประมาณ 95,000 กิโลนะคะ เป็นเลขไมล์ตามการใช้งานจริงเลยนะคะพี่ๆคะหน้าจอนะคะเป็นแบบสัมผัสทัชสกรีนนะคะ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้ฟัง FM AM ได้นะคะ แล้วก็เป็นจอ แสดงผลของกล้องถอยหลังให้ด้วยนะคะ มี Navigator นำทางให้นะคะ ระบบแอร์อันนี้ก็จะปรับความเย็นให้อัตโนมัติเลยนะคะ เกียร์ก็จะเป็นแบบออโต้นะคะ ได้เบรกมือไฟฟ้าด้วยนะ แล้วก็โหมดขับ 2 ขับ 4 นะคะ สีดำสวยๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆค่ะ กระจกปรับแสงออโต้แบบนี้นะ เดี๋ยวเรานะคะมาดูในส่วนของรายละเอียดตัวรถห้องเครื่องกันต่อเลยนะคะ มาดูในส่วนของเครื่องยนต์กันต่อเลยนะคะ คันนี้ได้เป็นเครื่องยนต์นะคะ 3,000 ซีซีนะ ได้เป็นเครื่อง 3,000 ด้วยนะคะ ลูกค้า สภาพห้องเครื่องนะคะ สะอาดแบบนี้เลย ไม่มีการรั่วไหลหยดซึมของคราบน้ำมันเครื่องแน่นอนนะคะ หัวน็อตนะคะ ไม่มีถอด ไม่มีแกะมาแน่นอนนะ ทั้ง หัวน็อตฝากระโปรง หัวน็อตตรงข้างหน้านะคะ ไม่มีถอดไม่มีแกะมาแน่นอนแผ่นเพจนะคะ ตรงรุ่นเลย นี่คานด้านหน้านะคะ ไม่มีร่องรอยการเฉี่ยวชนนะคะ หรือว่าการเกิดอุบัติเหตุมานะคะ แล้วก็มีแผ่นฉนวนกันความร้อนให้แบบนี้เลย ยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์สวยๆนะคะ ลูกค้ารอยเม็ดอาร์ตนะคะ รอยเหรียญบาทเรียงกันสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ก่อนส่งมอบนะคะ เราล้างทำความสะอาดนะคะขัดสีดูดฝุ่น เปลี่ยนถ่ายของเหลวเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ใหม่แน่นอนนะคะ ลูกค้า เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ Isuzu Mu X 3.0 Ultimate นะคะ ปี 2021 กับเลขไมล์แค่ 95,000 กิโลนะคะ ราคาทอโต้ตั้งขายนะคะ จะอยู่ที่ 999,000 บาท ลูกค้าเครดิตดีนะคะ ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ 17,000 บาทเท่านั้นนะคะ ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นเพียงแค่ 2.79%อยู่ต่างจังหวัดก็สามารถออกรถกับเราได้นะคะ เรามีพี่ๆไฟแนนซ์วิ่งเซ็นนะคะ ให้ลูกค้าถึงหน้าบ้านเลยนะ แล้วก็หากใครสนใจนะคะ หรืออยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ติดต่อมาได้เลยที่เบอร์ 0834428762 นะคะ เบอร์นี้ add ไลน์ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ